สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า วันนี้ตีเองพาพี่ๆ FC ทุกท่านเลาะอยู่แถวถนนอยู่ที่ประเทศลาวนะคะ ตีได้เดินทางออกมาจากนครหลวงเวียงจันทน์ หรือว่าตีได้เดินทางออกมาจากตลาดเช้าเนาะ มุ่งหน้าสู่ท่าง่อนนะคะ ซึ่งตีเองก็เดินทางจากชัยภูมิตั้งแต่ตี 3 นะ แฟนมาส่งนะคะ แฟนมาส่งมาที่ เพิ่นเรียกว่าอะไร ที่สะพานมิตรภาพอยู่ที่ด่านฝั่งไทยแล้วค่ะ ข้ามสะพานมาเนาะ นั่นแหละค่ะ มาถึงสะพานนี้ประมาณสัก 9 โมง 10 โมงนะคะ 9 โมง 10 โมงแล้วค่ะ แล้วก็มาขึ้นรถจากด่านนะคะ จากด่านเป็นรถเมล์ท่าเดื่อตลาดเช้านะคะ ใครที่ไม่รู้นะคะ พี่ๆ FC คนไทยคนไหนอยากมาเที่ยวที่ไม่อยากจะเสียค่าเหมารถเป็นจำนวนแพงนะคะ บางคนเพิ่นอาจจะเหมารถมาแบบง่ายๆ เนาะ สบายๆ บางคนก็อาจจะเอารถเหมาอ่ะ บางคนก็เพิ่นก็อาจจะเอา เพิ่นเรียกว่าการเหมาอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนก็เป็นพัน บางคนก็ 400-500 อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะทุกคนเนาะ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าใครที่ไม่อยากจะเหมานะคะ จะมีรถอยู่คิวนะคะ หลังจากเราทำเอกสารอะไรเสร็จเรียบร้อยอยู่ที่ด่านฝั่งลาวแล้วนะคะ เรามองออกมาเลยนะคะ จากทางออกเราจะเห็นรถเมล์ หรือว่าทางไทยเพิ่นอาจจะเรียกว่ารถบัส แต่บ้านน่าจะเรียกว่ารถเมล์เหมือนกันละค่ะ รถบัสอาจจะหรูหรากว่านี้นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะเนาะ อันนี้ก็สวยงามเหมือนกันนะคะ และทีนี้นะคะ ค่ารถจากสะพานเนาะ จากสะพานมาลงตลาดเช้า 30 บาทนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินลาวก็ประมาณสักเท่าไหร่ 18,000 กีบนะคะ เท่าที่ตีจ้างมาก็คือ 18,000 กีบเนาะ จาก เขาเรียกว่าจากด่านฝั่งลาวนะคะ ถึงตลาดเช้า และทีนี้นะคะ หลังจากมาถึงตลาดเช้า แต่ที่สำคัญนะคะ ใครที่จะข้ามมาเที่ยวลาวนะคะ ทุกคนเนาะ จุดที่แลกเงินก็อยู่ที่ด่านก็มี แล้วก็อยู่ที่ตลาดเช้าก็มีนะคะ ก็เพิ่นจะมีจุดให้แลกเปลี่ยนแลกเงินตรานะคะ ทุกคน ให้เปลี่ยนเป็นเงินกีบส่วนหนึ่ง และก็ให้เก็บเป็นเงินบาทส่วนหนึ่งนะคะ ถ้าเราแลกเป็นเงินกีบทั้งหมดนะคะ สมมุติเอาเงินมา 10,000 นะคะ ให้แลกสัก 5,000 หรือ 7 หรือ 8,000 ไว้ จ่งไว้เงินบาทสัก 2,000 นะ เวลาเรากลับอะทุกคนเนาะ อันนี้คือพูดให้ฟังนะคะ เวลาเรากลับเราจะหาแบบเราจะไปแลกค่อนข้างที่จะยากนะคะ แล้วเขาจะไล่เรทราคาให้เรามันสูงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะทุกคน อัตราการแลกเปลี่ยนนะคะ เงินบาทช่วงที่ตีมาเนาะ ช่วงที่ตีมานี้เงินบาทนะคะ 1,000 บาทเท่ากับ 600,000 นะคะ 660,000 นะคะทุกคน 665,000 กีบนะคะ อันนี้คืออัตราแลกเปลี่ยนที่ตีมานะคะ เพราะว่าตีแลก 2,000 เนาะ 2,000 หนึ่งตีให้น้องสาวตีโอนเข้าบัญชีนะคะทุกคน แล้วก็อีก 2,000 หนึ่งก็คือ แลกนะคะทุกคน แลกอยู่ตามร้านแลกเงินตรานั่นแหละค่ะ ก็แต่ละวันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนเนาะ อันนี้คือพูดให้ฟังนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนในแต่ละวันอาจจะไม่เหมือนกัน บางวันก็ขึ้น บางวันก็ลงนะคะ มันจะไม่ปกตินะคะ ราคาอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรานะคะ แล้วเราจะยึดแบบเรียกว่าอะไร จะยึดให้เป็นราคาเดิมเสมอไม่ได้นะคะ บางวันก็ขึ้นสูงสูง บางวันก็ตกลงมา บางวันก็ขึ้น เดี๋ยวก็ลง เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ลง อย่างนั้นแหละค่ะ เราจะไปยึดเหมือนราคาปกติไม่ได้นะคะ เหมือนผักเหมือนอะไรนั่นแหละค่ะ เหมือนผักในตลาดเนาะ เหมือนผักในตลาดบางครั้งก็แพง บางครั้งก็ถูก อย่างเงี้ยค่ะทุกคน ของอยู่ของกินเหมือนกันนะคะ นั่นแหละค่ะเนาะ อันนี้ถ้าใครจะมาเที่ยวนะคะ ก็คืออย่างตีบอกแหละ ถ้าเราเอาแบงค์ ถ้าเราเอาเงินพันไปแลกเงินกีบ ราคาจะอยู่ 600,000 กว่า 606,000 นะคะ ช่วงนั้น ช่วงที่ตีกลับนะคะ และถ้าเราเอาเงินกีบไปแลกบาท ไม่ได้อยู่แค่นั้นนะคะทุกคน มันอาจจะเป็น 660,000 อาจจะเป็น 670,000 หรือว่าจะเป็น 680,000 ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะทุกคน เพราะว่าเราแลก การแลกเปลี่ยนน่ะ ถ้าเราบาทแลกกีบนะ จะได้ 660,000 กว่า ถ้าเราเอากีบไปแลกบาทนะ ค่อนข้างที่จะสูงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ถ้าพูดถึงว่าของอยู่ของกินแพงไหม ถ้าพูดถึงว่าไล่ไปตามเงินกีบเงินบาทนะคะทุกคน ก็มูลค่าก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันนะคะทุกคน แต่ว่าจะแพงตรงที่อาหาร สินค้าที่มาจากไทยอ่ะ จะแพงกว่าที่เมืองไทยนะคะทุกคน ถ้าเป็นสินค้าปกตินะคะทุกคน ถ้าเป็นสินค้าปกติที่ผลิตในลาวก็ค่อนข้าง บางอย่างก็แพง บางอย่างก็ไม่แพง อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ก็เหมือนจะว่ายังไงอ่ะ อันไหนไม่มีก็ค่อนข้างที่จะแพงอะไรประมาณนี้อะค่ะทุกคนเนาะ นั่นแหละค่ะ อันนี้เราก็คือชมบรรยากาศนะคะ บนเส้นทางจากนครหลวงเวียงจันทน์มุ่งหน้าสู่ต่างจังหวัดนะคะ สู่ต่างจังหวัดอยู่ที่ประเทศลาวก็แล้วกันนะคะทุกคนเนาะ ตีเองก็มุ่งหน้าเส้นทางนี้ก็จากนครหลวงเวียงจันทน์มุ่งหน้าออกสู่ เขาเรียกว่าเมืองเวียงจันทน์นะคะ เมืองเวียงจันทน์นี้แขวง ออกสู่แขวงเวียงจันทน์ก็แล้วกันนะคะ แขวงเวียงจันทน์กับนครหลวงเวียงจันทน์คนละอันนะคะ นครหลวงเวียงจันทน์จะเป็น เพิ่นจะเรียกว่าเป็นแขวงกำแพงนครเวียงจันทน์นะคะ สมัยแต่ก่อนเนาะ สมัยตีเรียน แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นน่าจะเรียกว่าเป็นนครหลวงเวียงจันทน์แล้วนะคะทุกคน อาจจะมีหลายอย่างเปลี่ยนแปลง ซึ่งตีเองก็จากบ้านไปหลายปีแล้วเนาะ 10 ปีแล้วเนาะทุกคน ก็อาจจะกลับมาบ้างบางครั้ง แต่ก็ไม่ได้ศึกษาเรื่องราวสักเท่าไหร่นะคะ ข้อมูลอาจจะผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปก็ต้องขออภัยเนาะ นั่นแหละค่ะ และทีนี้นะคะทุกคน แขวงเวียงจันทน์กับเวียงจันทน์นะคะ แตกต่างกันนะคะทุกคน แขวงเวียงจันทน์คือเป็นตัวเมืองต่างจังหวัด เป็นแขวงต่างจังหวัดเนาะ ส่วนเวียงจันทน์คือนครหลวงเวียงจันทน์คือเป็นเมืองหลวงของลาวนะคะ มันจะแตกต่างกัน อย่าสับสน อย่าวุ่นวาย อย่าหลงกันนะคะทุกคนเนาะ บางคนอาจจะแขวงเวียงจันทน์ อันนี้แขวงเวียงจันทน์ มาเวียงจันทน์ อาจจะเวียงจันทน์ มีหลายเวียงจันทน์นะคะทุกคน มีแขวงเวียงจันทน์กับนครหลวงเวียงจันทน์เนี่ย ก็คือเหมือนแบบตัวเมืองต่างจังหวัดเนาะ แขวงเวียงจันทน์นะ แบบเป็นเรียกว่าแขวง อย่างเช่นอยู่ไทยก็จะเป็นกรุงเทพเนาะ เป็นกรุงเทพ เป็นเมืองหลวงใช่ไหมคะ ส่วนลาวก็จะเป็นนครหลวงเวียงจันทน์ คือเป็นเมืองหลวงของลาวเนาะ ตัวเมืองต่างจังหวัด ตัวอย่างถัดออกมาก็จะอยู่ใกล้ๆตัวเมืองหลวง อย่างเช่นจะเป็นชลบุรีอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนเนาะ อันนี้คือเปรียบ คือพูดให้ฟังนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ อันนี้ประมาณนี้แหละเนาะ นั่นแหละค่ะ อันนี้ถ้าพูดถึงว่าการพัฒนานะคะทุกคน การพัฒนาถนนหนทางอยู่ในลาว ตีเองก็แทบจะจำไม่ได้เลยนะคะ แต่ก่อนตีมาถนนสมัยตีมาตอนนั้นนะ แถวนี้ยังไม่ได้ทันเป็นถนนสี่เลนนะคะ ยังไม่ทันได้เป็นสี่เลน ซึ่งช่วงนั้นก็อยู่ช่วงเพิ่นกำลังปรับปรุงนะคะทุกคน ปรับปรุงหรือว่าเพิ่นเรียกว่าปรับปรุงถนนหรือว่าเพิ่มการขยายถนนหนทาง ตอนนั้นเป็นถนนสองเลนอยู่นะคะ แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างนะคะทุกคนที่มีการเปลี่ยนแปลงและมีการพัฒนาขึ้น แปลกหูแปลกตานะคะทุกคน ถามว่าตีจำทางได้ไหม ตีจำทางไม่ได้ค่ะทุกคนเนาะ เพราะว่าตีเองก็ไม่ได้กลับบ้านมาหลายปีแล้วนะคะ ถ้าไม่ได้จ้างรถกลับนี่ก็บอกได้เลยว่ากลับไม่ถูกนะคะ กลับไม่ถูก อันนี้คือตีจ้างรถกลับนะคะทุกคน ก็คือตีเองขึ้นรถสายท่าง่อนเนาะ ขึ้นรถสายท่าง่อนไปลงท่าง่อนละค่ะ ค่ารถก็ไม่แพงนะคะ ค่ารถประมาณเท่าไหร่ ถ้าตีจำไม่ผิดก็ประมาณ 12,000 กีบนะคะทุกคน 12,000 หรือ และรถที่วิ่งสายนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีแค่รถเมล์นะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน รถสองแถวก็มีนะคะ รถตู้ก็มี อย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ ใครถนัดรถอะไรก็ ถ้าใครไม่รู้นะคะ ก็เราก็ค่อยศึกษากันไปนะคะทุกคน ถ้าขึ้นรถสองแถวนี้ก็ประมาณ 20,000 กีบนะคะ ถึง เพิ่นเรียกว่าถึงท่าง่อนนะคะ ท่าง่อนก็จะเป็นอีก เพิ่นจะขึ้น ถ้าพูดถึงว่าท่าง่อนนี่น่าจะขึ้นกับเมืองไซธานีนะคะ เมืองไซธานีแล้วก็จะขึ้นกับแขวงเวียงจันทน์ แขวงกำแพงนครเวียงจันทน์นะคะ อันนี้ แล้วก็ข้าม เพิ่นเรียกว่าข้าม ซึ่งบ้านตีอะสามารถข้ามแม่น้ำงื่มไปได้นะคะทุกคน ถ้าพูดถึงว่าเขตไปถึงท่าง่อนแล้ว จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดนะคะ ก็คือการล่องเรือแพนะคะ การล่องเรือแพชมวิวทิวทัศน์ ล่องแม่น้ำงื่มที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆเนาะ วิวทิวทัศน์ อากาศ หรือว่าความสวยความงามอะไรนี้ก็ไม่แพ้ที่ใดเลยนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็การกินการดื่มอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ ก็จะมีห้าง ฮ้านอาหารเยอะนะคะทุกคน ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ สิ่งที่หลายคนอยากจะไปสัมผัสคือการล่องแพนะคะ การล่องแพเพิ่นเรียกว่าแพก็แพใหญ่นะคะทุกคน เป็นแพ แต่จะมีเครื่องดื่ม อาหารการกิน ของอยู่ของกิน หรือว่าจะเป็นหลายๆ อย่างนะคะทุกคน ก็จะรวมอยู่ที่นั่นนะคะ แล้วก็ล่องเรือแพไปด้วย ร้องเพลงไปด้วย กินอาหารการกินอย่างเงี้ยค่ะ และถ้าพูดถึงเรื่องถนนหนทางเนาะ จากที่ตีได้เห็นนะคะ ก็พูดถึงว่ารถนี่ค่อนข้างเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะคะ รถไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง รถปิกอัพ รถมอเตอร์ไซค์นะคะ และจากที่ข้อมูลนะคะ ที่ตีได้ถามเพิ่นเนาะ ก็คือตอนเช้านะคะ ตอนเช้านี่ช่วงวันจันทร์หาวันศุกร์นะคะ วันจันทร์ วันศุกร์ วันเสาร์ อะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะแบบเพิ่นเรียกว่ารถติดนะคะ ตอนเช้ารถติดมากนะคะ รถค่อนข้างจะติดมาก แต่ว่าตอนสายๆ บ่ายๆ ออกมาประมาณ 9 โมง 10 โมงนี่นะ ก็จะปกตินะคะ ก็ไม่ค่อนข้างที่จะเยอะสักเท่าไหร่นะคะ ก็ถือว่าเป็นปกติ คือรถจะวิ่งได้ปกติแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ ถนนนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ ตีเองนี่บอกเลยว่าตีเองก็จำทางไม่ได้นะคะ และสิ่งที่เห็นนะคะ และสิ่งที่เห็นในการเปลี่ยนแปลงที่มากขึ้นนะคะ ก็คือความเป็นระเบียบเรียบร้อยของถนนหนทางนะคะทุกคน คืออะไร คือขยงขยะนะคะทุกคน คือขยงขยะก็เริ่มมีการพัฒนา ก็คือเพิ่นจะเก็บนะคะ เพิ่นจะเก็บขยงขยะนี้ใส่ถุงนะคะทุกคน ใส่ถุง จะมีถังขยะบ้าง บางจุดนี้จะมีถังขยะ และบางจุดถ้าไม่มีก็เพิ่นก็จะมัดเป็นถุง ถุงสีดำๆ ถุงใส่ขยะนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ เฮ็ดเป็นกองเป็นกองไว้ตรงหน้าซอก ตรงหน้าซอย หรือว่าจุดบางจุดนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ก็เห็นว่า ก็เห็นมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีความสะอาด และมีความสวยงามขึ้นนะคะ ขับรถมา มาถึงที่ลาวแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ อาหารที่มีชื่อเสียงที่สุด เขาเรียกว่าอะไร สิ่งที่มีใครที่มาลาวแล้วไม่ได้กินข้าวจี่ปาเต้ แปลว่ามาไม่ถึงประเทศลาวนะคะทุกคน อาหารที่เลิศรส หรือว่าบางคนอาจจะได้ข่าวบ้างนะทุกคน ใครที่มาประเทศลาวยังไม่ได้กินข้าวจี่ปาเต้ ลองไปดูนะคะ บางร้านก็อาจจะแพง บางร้านก็อาจจะถูก บางร้านก็แบบ เขาเรียกว่าอะไร ข้าวจี่ไส้ทะลักนะคะทุกคน ข้าวจี่ไส้ทะลัก บางคนอาจจะบอกได้เลยว่าไส้นี่เยอะมากนะคะ ข้างหน้านะคะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะคะ ที่เห็นข้างหน้านะไม่ใช่สะพานลอยนะคะ ข้างหน้าไม่ใช่สะพานลอยนะคะ ทีแรกตีมาทีแรกเนาะ ตีไม่รู้นะคะ ตีคิดเข้าใจผิดว่า โอ้ อยู่บ้านเราอะมีสะพานลอยแล้ว อย่างเงี้ย ตอนเพิ่นยังไม่ได้สร้างสะพานลอยตอนนั้นนะ มาใกล้ๆ นะคะทุกคน เห็นแล้ว โอ้โห นี่คือเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะคะ ของจีนนะคะ ของจีนนะคะทุกคน เพิ่นเขียนภาษาจีน รถไฟความเร็วสูงของจีน เพิ่นเขียนว่าอย่างนี้นะคะทุกคน คือเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเพิ่นจะสร้างขึ้น เพิ่นจะสร้างแบบกวม น่าจะผ่านจุดตรงไหนชุมชนอะไรยังไงประมาณเนี้ย ตรงไหนชุมชนเพิ่นก็จะทำเป็นเสานะคะทุกคน เสาข้าม เป็นทางแบบสูงๆแบบนี้ก็คือทางเขาเรียกว่าทางยกระดับหรือเปล่าเนาะ นั่นแหละค่ะ ข้ามถนนหนทางไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเห็นเป็นเส้นทางรถไฟความเร็วสูงของจีนนะคะ ลาวจีนนะคะทุกคน แต่ว่าเพิ่นยังเขียนตรงนั้นไว้ว่าเส้นทางรถไฟความเร็วสูงของจีนนะคะ นั่นแหละค่ะ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะ อย่างตีเองนะ มาทีแรกตีเองก็ไม่คิดว่าจะเป็นเส้นทางรถไฟความเร็วสูง ตีคิดว่าเป็นสะพานลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอได้เข้าไปใกล้ๆชัดๆนะคะ ก็เห็นเพิ่นเขียนไว้ว่าเส้นทางรถไฟความเร็วสูง ตอนนี้เราถึงแยกดอนหนุนแล้วนะคะ ตรงไปตรงขวามือเนี่ยจะไปปากเซปากซันกันนะคะ จะลงทางภาคใต้นะคะ ส่วนนี้ก็จะไปทางภาคกลางนะคะทุกคน อย่างเช่นไปทางแขวงเวียงจันทน์ ออกหลายๆพื้นที่นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ก็มาถึงจุดนี้นะคะ มีข้อผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ